สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง INSIDE อยู่กับผมเจต INSIDE เหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับวันเดียวสามคลิปสามช่วงเวลาจัดไปนะครับดังนั้นเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับฝากเพจ YouTube แล้วก็ TikTok ของลูกหนัง INSIDE ด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์ครับ INSIDE ช่วงแรกผมเลือกเอาเกมเวลาเที่ยงคืนนะครับฟุตบอลลีกของเดนมาร์กนอร์ทเยแลนด์จะเปิดบ้านเจอกับแรนเดอร์นะครับสองทีมหัวตารางมาเจอกันครับนอร์ทเยแลนด์เนี่ยมีอยู่ยี่สิบแต้มเกมล่าสุดเสียฟอร์มนะครับบุกไปแพ้ฮอร์เซนมาศูนย์ต่อหนึ่งตัวหลักๆเป็นจาคอบคริสเตนเซนกับแมตต์เฮนเซนนะครับในขณะที่แรนเดอร์ยี่สิบสองแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะซิลเคบอกมา สามสอง นะครับมีจาคอบแอนเดอร์สันกับโตซินเคไฮครับเป็นตัวทีเด็ดแน่นอนก่อนเกมเขานกให้ยกนอร์ทเยอร์แลนด์เป็นต่อเล็กน้อยเพราะเล่นในบ้านนะครับแต่ว่าฟอร์มแรนเดอร์ฤดูกาลนี้มาดีจริงๆนะครับเป็นทีมที่ยังไม่แพ้ใครครับชนะหกเสมอสี่เหนียวแน่นจริงๆนะครับผมว่าฟอร์มชั่วโมงนี้แพ้ยากครับดังนั้นซื้อสองมุมนะครับเชียร์ไปที่แรนเดอร์จะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยไม่เสมอก็ชนะเชียร์ไปที่แรนเดอร์นะครับ
เว็บตรงสังเกตยังไง สมัครใหม่ไม่มีขั้นต่ำ ไม่ต้องทำ turn เล่นได้ถอนได้ทันที มีคืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกอาทิตย์ แจกโบนัสมากกว่า หนึ่งหมื่น บาททุกสัปดาห์ อัตราชนะเกมต้องมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์พิเศษยอดฝากแรกรับโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด หนึ่งพัน บาททุกวัน เว็บตรงที่มีผู้เล่นสูงสุดในตอนนี้ต้อง ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด
มาต่อที่ INSIDE ช่วงที่สองครับของค่ำคืนวันจันทร์ครับผมเลือกเอาเกมเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเกาโชซิลาอิตาลีครับเวโรนาจะเปิดบ้านเจอกับทีมฟอร์มแรงอย่างอูดิเนเซ่ครับเวโรนามีอยู่ห้าแต้มจากการชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสี่นะครับเกมล่าสุดบุกแพ้ฟิโอเรนติน่ามา ศูนย์สอง ครับสามแนวรุกเป็นอัดดินฮาลุสติกเควินลานซันยากองหน้าเป็นโทมัสอองลีนะครับในขณะที่อูดิเนเซ่สิบหกแต้มจากการชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะอินเตอร์มิลาน สามหนึ่ง นะครับห้องเครื่องเป็นวาเลสครับแนวรุกเคลาดเดเลเฟลเล่นกับเบโต้นะครับฤดูกาลที่แล้วเวโรนาเปิดบ้านถล่ม สี่ศูนย์ ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้อูดิเนเซ่บุกมาเป็นต่อก็ไม่น่าแปลกใจครับแม้ว่าเล่นบ้านเวโรนานะครับเพราะว่าฟอร์มอูดิเนเซ่นี่ชนะมาห้าเกมติดในขณะที่เวโรนาแพ้มาสองเกมติดต่อกันอย่างไรก็ตามครับผมว่าพอมีช่วงพักเบรกทีมชาติไปนี่มันทำให้เวโรนาได้ไปจูนกันมาใหม่ครับแถมเกมนี้เล่นในบ้านผมว่าลงไปเล่นจริงๆนี่ไม่เป็นรองครับมีโอกาสชนะด้วยซ้ำไปครับเกมแบบนี้เชียร์ไปที่เวโรนานะครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยไม่เสมอก็ชนะเชียร์เวโรนาครับมาถึง INSIDE ช่วงสุดท้ายนะครับของค่ำคืนวันจันทร์ครับไม่พูดถึงไม่ได้ครับผมเลือกเอาเกมเวลาตีสองตรงพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกม Monday Night ครับเลสเตอร์ซิตี้ทีมบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมรองบ๊วยครับเลสเตอร์มีแค่แต้มเดียวนะครับจากการเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงหกเกมล่าสุดก็บุกแพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์มาสองต่อหกนะครับทำให้เก้าอี้ของแบรนดอนโรเจอร์นี่ร้อนจริงๆครับตัวหลักๆวิลเฟรดเอนดิดี้ยูริติลิมันส์นะครับแนวรุกเจมส์แมดิสันฮาวิบานข้างหน้าก็มีตัวเลือกทั้งเจมี่วาร์ดี้แพทสันดาก้านะครับในขณะที่ฟอเรสต์ มีแค่ สี่ คะแนนครับ จากการชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป ห้า เกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้กับฟูลแลมไป สองสาม นะครับ ตัวหลักเรโมฟูลเลอร์ครับ มอร์แกนกิฟไว้ เจสเซ่ลินการ์ด กองหน้าก็เป็นทั้งแบรนดันจอห์นสันเล่นกับไตโวอโวนิยี่นะครับ ดูแล้วเนี่ยก่อนเกมเลสเตอร์เป็นต่อแน่ครับ เอาง่ายๆเลสเตอร์เป็นทีมเดียวในลีกที่ยังไม่ชนะใคร ในขณะที่ฟอเรสต์เล่นไปเล่นมานี่เอาง่ายๆฟอร์มแย่เฉยเลยครับ แพ้มา สี่ เกมติดนะครับ ดูแล้วเนี่ยผมว่าถ้าเลสเตอร์จะชนะนัดแรกต้องชนะคืนนี้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นไม่ต้องคิดเยอะครับ เชียร์ไปที่จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย หนึ่ง ประตู เชียร์ไปที่เลสเตอร์นะครับ และเหมือนเดิมนะครับ สนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามครับ ไปกับ ไลน์ แอดของเรา ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ ก็ไปร่วมสนุกแล้วก็สมัครสมาชิกกันได้ ตาม ไลน์ แอดที่อยู่ด้านล่างนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ ขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับ สวัสดีครับ